กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นกองทุนที่จัดตั้งขึ้นเพื่อให้โอกาสแก่สตรี และใช้เป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนดอกเบี้ยต่ำสำหรับการสร้างงานสร้างรายได้ และพัฒนาอาชีพให้สตรี กลุ่มสมคิดผ้าฝ้าย เป็นกลุ่มอาชีพสตรีบ้านโนนสว่าง ตำบลโพนงาม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2548 เป็นกลุ่มอาชีพสตรีที่เกิดจากการรวมกลุ่มของสตรีที่มีทักษะที่แตกต่างกัน ทั้งช่างทอผ้า ช่างตัดผ้า และสตรีที่มีทักษะด้านการขาย เกิดการรวมกลุ่มกันมีสมาชิกทั้งหมด 16 ราย โดยมีนางอัชรา อ่อนละมุนเป็นประธานกลุ่ม ดำเนินกิจกรรมทอผ้า แปรรูปและจำหน่ายเป็นเสื้อผ้าสำเร็จรูป สร้างรายได้ให้กับกลุ่มมาจนถึงปัจจุบัน การบริหารจัดการเงินทุนหมุนเวียน เดิมกลุ่มสมคิดผ้าฝ้าย มีการกู้ยืมเงินจากธนาคารมาใช้เป็นทุนเริ่มต้นในการดำเนินกิจการของกลุ่ม ผลิตภัณฑ์ในตอนนั้นส่วนใหญ่เป็นเสื้อผ้าสำเร็จรูป เมื่อในปี พ.ศ. 2556 กลุ่มสมคิดผ้าฝ้าย ได้กู้ยืมเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีไปเป็นทุนหมุนเวียน เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลาย และมีการกู้ยืมเงินที่สูงขึ้นในปีพุทธศักราช 2562 และปีพุทธศักราช 2567 จำนวนเงิน 200,000 บาท นำไปต่อยอดในการขยายกิจการ และพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ จนมีผลิตภัณฑ์จำนวน 6 รายการ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าสำเร็จรูป ผ้าทอลายขัด ผ้าขาวม้า ผ้าคลุมไหล่ กระเป๋าผ้า มีการบริหารจัดการเงินทุนด้วยการทำบัญชีรายรับรายจ่าย ประเมินค่าใช้จ่ายอย่างเหมาะสม มีผลประกอบการราย 6 เดือน เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับชำระหนี้ให้ทันตามกำหนดเวลา ทำให้ผลประกอบการในปี 2565 และ 2566 มีกำไรเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกกลุ่ม สมาชิกกลุ่มทุกคนสามารถเข้าถึงสวัสดิการของรัฐในทุกรูปแบบ กลุ่มเองมีการจัดสวัสดิการให้กับสมาชิกทุกปีเมื่อมีการจัดทำงบดุลของกลุ่ม จัดสวัสดิการในด้านของทุนการศึกษาของบุตรสมาชิกแรกเกิด ของขวัญปีใหม่สำหรับสมาชิก สวัสดิการเมื่อป่วยไข้ สมาชิกเสียชีวิต ส่งเสริมการออมเงินของสมาชิกทุกราย นอกจากนี้ยังมีการให้การสนับสนุนกิจกรรมภายในชุมชน ในตำบล อำเภอ และจังหวัด อาทิเช่น การบริจาคน้ำดื่มสำหรับโครงการฝึกอบรมแก้ไขปัญหายาเสพติดระดับอำเภอ บริจาคถุงผ้าให้กับโรงพยาบาล หรือกิจการงานวัฒนธรรมประเพณีในชุมชน รวมถึงกิจกรรมทอดผ้าป่ากองทุนพัฒนาเด็กในพระราชูปถัมภ์ เป็นต้น ด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ กลุ่มมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ต่อเนื่อง จนสามารถได้รับมาตรฐานรับรอง มผช จำนวน 4 รายการ เสื้อผ้าสำเร็จรูป ผ้าทอลายขัด ผ้าขาวม้า ผ้าคลุมไหล่ และผ่านการคัดสรรเสื้อผ้าสำเร็จรูป 4 ดาว และผ้าทอลายขัด 3 ดาว ซึ่งเป็นความสำเร็จของกลุ่มอย่างน่าภาคภูมิใจ กลุ่มเองยังไม่หยุดการพัฒนาด้วยการเข้าร่วมฝึกอบรมพัฒนาองค์ความรู้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาลายผ้าด้วยการเข้าร่วมฝึกอบรมกับส่วนราชการ การศึกษาดูงานกับกลุ่มวิสาหกิจแปรรูปผ้าอำเภอนาเยีย และนำมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตนเองเรื่อยมา ด้านการพัฒนาช่องทางการตลาด กลุ่มมีการพัฒนาช่องทางการตลาดทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ในส่วนของออฟไลน์ กลุ่มขยายสถานที่จำหน่ายจากที่ทำการกลุ่ม เพิ่มมาในศูนย์จำหน่ายสินค้าโอท็อปของอำเภอเดชอุดม และเป็นแกนนำหลักในการจำหน่ายสินค้าของเครือข่ายโอท็อปอำเภอเดชอุดมด้วย พร้อมทั้งออกบูธจำหน่ายสินค้าในงานกาชาดอำเภอ ร่วมจำหน่ายในงานกาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ในส่วนของการตลาดออนไลน์ กลุ่มได้สร้าง Facebook LINE ของกลุ่มเป็นช่องทางการตลาด พร้อมประชาสัมพันธ์โปรโมชั่นในแต่ละเดือน อีกทั้งยังสื่อสารทางการตลาดเพิ่มเติมด้วยการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องผ้า ผ่านเรื่องราววิธีการทอ การเลือกซื้อเกี่ยวกับผ้า สอดแทรกไปในช่องทางการตลาดนี้ด้วย เพื่อให้เกิดการแชร์ในโลกออนไลน์ เป็นการประชาสัมพันธ์ร้านให้ความรู้และขายไปในทีเดียว สร้างยอดจำหน่ายและยอดสั่งซื้อเพิ่มเติมตามไปด้วย ด้านการพัฒนาสมาชิก กลุ่มนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการพัฒนากลุ่มและสมาชิกของกลุ่ม ความรู้ กลุ่มส่งเสริมให้สมาชิกมีการพัฒนาตนเองด้วยการเข้ารับการฝึกอบรมอย่างสม่ำเสมอ คุณธรรม กลุ่มนำหลักธรรมเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา มาใช้ในการอยู่ร่วมกันในกลุ่ม อยู่กันแบบเครือญาติพึ่งพาอาศัยกันและกัน ความพอประมาณ ส่งเสริมให้สมาชิกในกลุ่มทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตนเองและของกลุ่ม ควบคุมรายจ่ายที่ไม่จำเป็น สมาชิกมีการออมกับกลุ่มต่างๆในชุมชนอย่างสม่ำเสมอ มีเหตุมีผล กลุ่มมีการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจของกลุ่ม ด้วยการเข้าศึกษาเรียนรู้และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกันของกลุ่มอาชีพภายในและภายนอกชุมชน เป็นการสร้างเครือข่ายองค์ความรู้ เครือข่ายการขาย พร้อมกับพัฒนาศักยภาพของสมาชิกไปด้วยกัน ด้านภูมิคุ้มกัน กลุ่มมีการจัดสรรผลกำไรของกลุ่ม เป็นเงินสมทบ และแบ่งเป็นเงินประกันความเสี่ยงในกิจกรรมของกลุ่ม ส่งเสริมให้สมาชิกกลุ่มมีเงินออมอีกทางหนึ่งด้วย เพื่อให้กลุ่มมีแหล่งเงินทุนเป็นของตนเอง ด้านการบริหารจัดการหนี้ กลุ่มมีการวางแผนการบริหารจัดการหนี้ที่ต้องชำระในแต่ละงวดของการยืม ด้วยการรวบรวมข้อมูลหนี้ทั้งหมดที่ต้องจ่าย จัดทำรายรับรายจ่ายเป็นรายเดือน ในแต่ละเดือนนำมาเปรียบเทียบ หากรายรับเท่ากับรายจ่ายจะมีการระดมทุนเพิ่ม หากรายรับน้อยกว่ารายจ่ายจะมีการปรับค่าใช้จ่ายให้เหมาะสม จนทำให้รายรับมากกว่ารายจ่าย ซึ่งสามารถใช้หนี้ได้ทันตามกำหนดเวลา ด้านการบริหารจัดการกลุ่มให้เกิดประสิทธิภาพ กลุ่มมีแนวคิดในการบริหารจัดการด้วยหลัก 3 จ ดังนี้ จ ที่ 1 จริงใจ กลุ่มผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ กลุ่มมีการพัฒนามาตรฐานของผลิตภัณฑ์ กลุ่มมีบริการเสริมหลังการขาย จ ที่ 2 จริงจัง กลุ่มมีการพัฒนาองค์ความรู้อยู่สม่ำเสมอ กลุ่มมีการเก็บข้อมูลรู้เท่าทันเหตุการณ์ในปัจจุบัน กลุ่มมีการพัฒนามาตรฐานผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ จ ที่ 3 จัดการ กลุ่มมีการสร้างเครือข่ายการตลาด กลุ่มมีการสร้างเครือข่ายแรงงานในชุมชน กลุ่มมีการจัดสวัสดิการให้กับสมาชิก และกลุ่มมีการสร้างโอกาสการเข้าถึงแหล่งทุนของตนเองและสมาชิก ในการบริหารจัดการกลุ่มให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล จำเป็นต้องพัฒนาศักยภาพของคณะกรรมการและสมาชิกอยู่เสมอ พร้อมทั้งรักษามาตรฐานของสินค้าให้เป็นที่ยอมรับของผู้บริโภค มีแหล่งทุนที่มีเสถียรภาพ จะทำให้การบริหารงานมีประสิทธิผลที่ดียิ่งขึ้น กลุ่มสมคิดผ้าฝ้าย ถือเป็นกลุ่มที่ประสบผลสำเร็จอย่างยิ่งในการนำเงินทุนหมุนเวียนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ไปใช้ในการสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ให้กับสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สมาชิกกลุ่มมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีการช่วยเหลือชุมชน สังคมอย่างต่อเนื่อง เป็นแรงผลักดันให้เกิดการสร้างกระแสการสวมใส่ผ้าไทย ผ้าไทยใส่ให้สนุกตามแนวพระราชดำริ จึงสมควรเป็นกลุ่มที่ได้รับการยกย่องในนามสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีต่อไป